พบกันต่อในรายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ชิงแชมป์โลกในรายการ World Superbike 2019 สนามแรกนัดเปิดฤดูกาลซึ่งจัดขึ้นที่สนามฟิลิปไอซ์แลนด์ประเทศออสเตรเลียระหว่างวันที่ 23 ถึง 24 กุมภาพันธ์ 2562 ที่ผ่านมา โดยในปีนี้มีแฟนรายการสนใจสอบถามกันเข้ามาอย่างมากมายครับว่าผลการแข่งขันเป็นอย่างไรระหว่างดูคาติ คาวาซากิ ยามาฮ่า BMW รวมถึง Honda สรุปการแข่งขันในสนามแรกนี้มีรถแข่งทั้งหมด 19 คัน ประกอบไปด้วยคาวาซากิ 5 คัน ดูคาติ 5 คัน ยามาฮ่า 4 คัน Honda 4 คัน BMW 2 คัน ก็จะเห็นว่านะครับคาวาซากินั้นมีมากกว่าใครเพื่อนถึง 5 คันด้วยกัน โดยมีโจนาธานเรีย นักบิดชาวอังกฤษแชมป์โลกซูเปอร์ไบค์ 4 สมัยซ้อน ปี 2015 ถึงปี 2018 เป็นหัวหอกสำคัญของทีมคาวาซากิในปีนี้ โดยมีคู่แข่งรายสำคัญก็คืออันวาโล บาติสตา นักบิดจาก MotoGP ในปีนี้ลงแข่งขันให้กับทีมดูคาติเป็นครั้งแรก โดยบาติสตานั้นเป็นแชมป์โลก World Grand Prix 125 ซีซีตั้งแต่ปี 2006 ลงแข่งขัน MotoGP ตั้งแต่ปี 2010 ถึงปี 2018 รวมแล้ว 9 ปี เพราะฉะนั้นประสบการณ์ของบาติสตาไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน บวกกับเชสเดวี่นักบิดมือหนึ่งของทีมเมื่อปีที่แล้ว แต่ว่าปีนี้ตกไปอยู่เป็นเบอร์ 2 รองจากบาติสตาผลงานปีที่แล้วเป็นรองแชมป์โลกนะครับ ฉะนั้นปีนี้ทีมแข่งดูคาติไม่ธรรมดาครับ อย่างไรก็ดีนะครับผลการ qualify แบบ Superpole โจนาธานเรียนั้น qualify มาที่ 1 ตามมาด้วยลีอองฮัสแลมนะครับนักบิด teammate คนใหม่ของโจนาธานเรีย qualify มาที่ 2 อันดับ 3 เป็นของบาติสตาอันดับ 4 นะครับทอมไซ BMW อันดับ 5 เป็นของอเล็กซ์โลทีมยามาฮ่าผลการแข่งขันใน race แรกก็ปรากฏว่าบาติสตานั้นสามารถที่จะนำรถแข่งดูคาติ Panigale V4R คันใหม่ ทิ้งห่างคนอื่นไปอย่างแบบที่เรียกว่าม้วนเดียวจบ เข้าเส้นชัยคว้าแชมป์ไปอย่างเด็ดขาด เหนือกว่าโจนาธานเรียถึง 14.983 วินาที top speed ที่ทำได้ 317.6 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับ 2 โจนาธานเรียครับ อันดับ 3 มาโกเมเลนดี้จากทีมยามาฮ่าอันดับ 4 อเล็กซ์โล อันดับ 5 เป็นของฟันเดอร์มาร์ค 3 4 5 เป็นทีมเยี่ยม5ทั้งหมดเลย กติกาใหม่ของปีนี้นะครับ การแข่งขันในช่วงเช้าของวันอาทิตย์ก่อน race 2จะเริ่มต้นขึ้นนั้น จะมีการแข่งขันแบบ Superpole Racing นักแข่ง9อันดับแรกของการจัด Superpole เมื่อวันเสาร์ จะมาแข่งขันกันทั้งหมด 10 รอบในแบบที่เรียกว่าใส่กันเต็มที่ใส่กันไม่ยั้ง ซึ่งกติกานี้ก็ช่วยให้นักแข่งนะครับที่เป็นม้าตีนต้น แข่งได้ 10 รอบก็มีโอกาสคว้าแชมป์ได้เหมือนกัน แต่ก็ปรากฏว่านะครับบอติสต้ามาที่ 1 ตามมาด้วยโจนาธานเรีย แล้วก็ลีอองฮัสแลมอันดับที่ 3 โดยมีอันดับ 1 12 แต้มนะครับอันดับ 2 9 อันดับ 3 ได้ 7 แล้วก็ 6 5 4 3 2 1 ถึงอันดับที่ 9 เป็นคะแนนเสริมนะครับให้กับการแข่งขันทั้ง 2 race ส่วน race ที่ 2 นั้นก็ปรากฏว่าอันวาโลบาติสตานั้นยังคงร้อนแรงเป็นอย่างยิ่งครับทะยานดูคาติ Panigale V4R เข้าที่ 1 แบบขาดลอย ทิ้งห่างโจนาธานเรียถึง 12.195 วินาที อันดับ 3 เป็นของลีอองฮัสแลมที่ว่าในสนามนี้ race ที่ 2 นะครับทำได้อย่างยอดเยี่ยม เพราะว่า race แรกนั้นล้มไปนะครับเสียดายมาก อันดับ 4 เป็นของฟันเดอร์มาร์กทีมยามาฮ่าอันดับ 5 อเล็กซ์โลยามาฮ่าเช่นกัน ส่วน BMW ของทอมไซนั้นผลงานไม่ดีเท่าไหร่ครับ อันดับ 7 ใน race แรก อันดับ 13 ใน race ที่ 2 อย่างไรก็ดีครับแชสเดวี่อดีตมือหนึ่งของทีมดูคาติเมื่อปีที่แล้ว ปีนี้นะครับใน race แรกก็ปรากฏว่ามาที่ 10 ใน race ที่ 2 นั้นมาที่ 7 ก็ต้องถือว่าทำได้ดีพอสมควรทีเดียว ถ้าหากว่าไม่มีอันวาโลบาติสตามาช่วยแล้วก็ สนามแรกนี้ Panigale V4R คงจะถูกสบประมาทอย่างแน่นอน สรุปผลอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันดับ 1 ทั้ง 2 race ก็คืออันวาโลบาติสตาจากดูคาติ อันดับ 2 ทั้ง 2 race ก็คือโจนาธานเรียจากคาวาซากิ อันดับ 3 นะครับเป็นของเมเลนดี้ยามาฮ่าใน race แรก race ที่ 2 เป็นของลีอองฮัสแลมคาวาซากิ ส่วนทีม Honda ทั้ง 4 คันนะครับใน race แรกปรากฏว่าล้มไป 2 คัน แล้วก็กินบ๊วยอีก 2 คัน ส่วน race ที่ 2 นั้นดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งครับ อันดับ 10 ตกเป็นของคาเมีย Honda CBR 1000 RR อันดับ 15 เป็นของคิโยนาริอีก 2 คัน ล้มไปอย่างน่าเสียดาย มาติดตามกันต่อไปครับว่าผลการแข่งขันในสนามหน้าจะเป็นอย่างไร กับการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ชิงแชมป์โลกในรายการ World Superbike 2019 สนามที่ 2 ที่เมืองไทยของเราครับ